ครับสวัสดีครับ FC ทุกท่านครับผม ตอนนี้เราก็อยู่รถเชฟโรเลตแคปติว่านะครับ ลูกค้าไปเช็คมาแล้วนะครับ จากที่ศูนย์บริการนะครับบอกว่าศูนย์บอกว่าหัวฉีดสูบ2เสียนะครับนี่ครับหัวฉีดเสียนะครับ ศูนย์ประเมินราคามา หนักเอาการนะครับผมท่านลูกค้าไม่ไหวนะครับ สู้ราคาไม่ไหวนะครับก็เลยมาหาทางร้านเรานะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวเราทำการซ่อมหัวฉีดให้ใหม่นะครับผม โอเคครับ ไหนขึ้นมาดูสิ
ฮัลโหล
นี่ครับหัวฉีดรถยนต์
มีหยังเนี่ย
เชฟแคปติว่านะครับ <coughs> C140 นะครับ
กินข้าวมีหยังเนี่ย
ถอดออกมาเรียบร้อย ใส่รูปเครื่องโชว์ ฟ้องโค้ดหัวฉีดสูบ2นะครับมีการรั่วไหลนะครับ โอเคเดี๋ยวเราทำการจัดการให้ครับผม
ขอสวัสดีนะครับขอสวัสดีมิตรรักแฟนแฟน FC ทุกท่านนะครับ มิตรรักแฟนแฟน FC ทุกท่านนะครับ จบไปอีกหนึ่งปัญหาที่คาใจนะครับจบไปอีกหนึ่งปัญหาที่คาใจในรถยนต์เชฟแคปติว่า C140 นะครับ C140 มีอาการนะครับมีอาการเครื่องยนต์ดับนะครับ ฟ้องรหัสปัญหานะครับฟ้องรหัสปัญหาวงจรหัวฉีดสูบ2ไม่ทำงานนะครับ มีอาการไฟโชว์ไฟเด้งนะครับ ในเบื้องต้นท่านเจ้าของรถไปทำการตรวจเช็คที่ศูนย์บริการมาแล้วนะครับในรถคันนี้นะครับในส่วนไฟตรงนี้นะครับในส่วนไฟตรงนี้จะเป็นไฟ บอกตำแหน่งเซ็นเซอร์อยู่ด้านหลังนะครับตำแหน่งเซ็นเซอร์อยู่ด้านหลังมันเสียนะครับท่านเจ้าของรถบอกยังไม่ได้ดำเนินการนะครับเนื่องจากปัจจัยยังไม่พอนะครับ ท่านเจ้าของรถติดต่อมาหาเรานะครับเนื่องจากติดตามเราทางช่องทาง YouTube Facebook ต่างๆนะครับ ติดต่อมาหาเรานะครับ เราดำเนินการให้นะครับในแค่หัวเดียวเท่านั้นนะครับในแค่หัวที่มีปัญหาเท่านั้นนะครับพร้อมกับเราทำการ เอาใจใส่นะครับเอาใจใส่ในทุกด้านนะครับในทุกระบบนะครับและพร้อมกับเราทำการรีเซ็ตโปรแกรมครับรีเซ็ตโปรแกรมให้ใหม่นะครับในการขับขี่นะครับ ในรถยนต์เชฟแคปติว่านะครับในรถยนต์เชฟแคปติว่าเป็นรถยนต์ที่ทำการขับนิ่มนวลมากนะครับเป็นรถยนต์ที่ทำการขับนิ่มนวลมากนะครับ การเปลี่ยนเกียร์แต่ละครั้งนะครับเปลี่ยนออกไปตามรอบที่สมดุลนะครับ การขับขี่ มีความนิ่มนวลนะครับขับขี่เงียบมากนะครับ พูดง่ายๆเหมือนถ้าเกิดเรานั่งเรือก็เหมือนเรือทอร์นาโดนะครับเครื่องบินก็เครื่องบินระบบ VIP เลยทีเดียวนะครับ ในรถคันนี้นะครับในรถคันนี้เราอยากจะบอกว่านะครับเราอยากจะบอกว่าในการ เช็คซ่อมนะครับในการเช็คซ่อมหัวฉีดชนิดเป็นเดลไฟนะครับ ชนิดเป็นเดลไฟมีความสลับซับซ้อนนะครับมีความสลับซับซ้อน สำหรับท่านที่ยังไม่ชำนาญนะครับยังไม่ทำชำนาญก็ขอให้ทำการศึกษาให้ถี่ถ้วนก่อนนะครับไม่งั้นอาจจะงานเข้านะครับไม่งั้นอาจจะงานเข้านะครับ สำหรับท่านที่ อยู่ในวงการนะครับสำหรับท่านที่อยู่ในวงการบอกโอ้ยไม่ยากไม่ยากนะครับไม่ยาก ไม่ต้องมีพิธีรีตองนะครับมันก็แล้วแต่สูตรใครสูตรมันนะครับมันก็แล้วแต่สูตรใครสูตรมันนะครับ แต่สำหรับตัวกับผมเองนะครับแต่สำหรับตัวกับผมเองเจอมาเยอะแยะนะครับเจอมาเยอะแยะนะครับ ในกับปัญหานะครับในกับปัญหานะครับบางครั้งทำการซ่อมอย่างดีนะครับซ่อมว่าเสร็จสมบูรณ์ทุกอย่างแต่เอาเข้าไปติดตั้งในรถกลับเป็นอีกแบบอย่างนะครับดังนั้นในการดำเนินการซ่อมนะครับในเดือนดำเนินการซ่อมต้องศึกษาให้ถี่ถ้วนก่อนนะครับ ทุกอย่างมีหลักมีขั้นตอนทุกอย่างนะครับ ในรถยนต์เชฟแคปติว่าหรือในรถยนต์ที่เป็นระบบหัวฉีดเดียไฟนะครับ ท่านไหนมีปัญหาปรึกษาเราได้นะครับ ท่านไหนมีปัญหาปรึกษาเราได้นะครับ ในรถยนต์เบนซินดีเซลนะครับ ที่ร้านอู่ ป.เจริญยนต์จังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ 084-4036814 นะครับ โอเคนะครับ สวัสดีทุกท่านครับผม